อ่าสวัสดีครับออโต้
สวัสดีครับออโต้วันนี้ออโต้จะเปิดปืด
<laughs> เป็นไรเป็นเปรตเหรอ
มันเป็น
อ๋อเป็น Siren Head ไหมเร็วอ่ะมา Siren Head ก่อนทำไง Siren Head อ่ะ ว้าว Siren Head หัวมันเป็นลำโพงเหรอลูกโอ้เท่สุดๆเลยเนี่ย Siren Head อืม อ่าไหนไหนไหนอ้า
เอามาเอาใหม่
อ้า
มาอีกทีหนึ่ง
ไหนลอง Siren Head ไหนลองเป็นไหน
อันที่
Siren Head ไหน Siren Head อ่ะ ทำไง Siren Head
ไปเรียนเทส
เร็วทำท่า Siren Head เร็ว
ไป ไปเรียนเทสหัวหมอน
โอ้เป็นหมอหน่อยลูกอ่ะไหนทำดิอ่ะยกขึ้นยกขึ้น
ไปเรียนเทสหัวหมอน
Siren Head หัวหมอนเหรอครับอ้าว <laughs> มองไม่เห็นเลย <laughs> เอาไว้ข้างบนดิ เอาไว้ข้างบน เออเอาไว้ข้างบนนี่นี่ไว้ข้างบนนี่
ไปเรียนหัวหมอน
เอาสูงสูง
ตาปากจู
<laughs> ไหนปากจูอู้ไหนเป็นเป็ดทำไมเป็นเป็ดอืมปากจูด้วย มือใหญ่มือใหญ่อู้เป็นเป็ดเป็นเป็ดอู้สูงมากเลย
ดาวถอดชุดออกกว่า
เออเป็ดต้องถอดชุดเหรอลูก
ร้อน ร้อน
อ๋อร้อนร้อนอ่ะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายเพื่อนก่อนบ๊ายบายเดี๋ยว Siren Head อีกทีหนึ่ง Siren Head อีกทีหนึ่ง Siren Head เงี้
ไป